เฮ้ยผมปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ไม่จะรีบไปตลาด
อ่ะเร็ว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  ให้มันวิ่งมาให้มันวิ่งมาก่อน อ่ะเร็ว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  อ่ะเร็วเร็วเร็ว โอ้โห อ้าว มานี่ดิมานี่เร็ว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  อ้าวอ้าวอ้าวหมาไปไหน อ้าวอ้าว
ก็ ขอแจ้งให้ทราบนะครับ
มานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วเร็ว ทีนี้มานี่
เย็นวันนี้
เร็ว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 
จะมีการเจริญพุทธมนต์เย็น
เร็ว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 
เวลาก็คงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ
เร็ว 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 กลับบ้านแล้ว
ก็
มึงจะ
ทำไมถึงสวดหนึ่งทุ่ม
ติดลมเหรอ
กลับบ้านแล้ว
พระคุณเจ้าท่านก็ยังไม่พร้อมมาเนาะท่านอาบน้ำให้เมื่อกี้พ่อแม่พี่น้องเขาบอกว่ายังไม่พร้อม
เร็ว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  ชอบเดิน
ขอบอกเก้าเก้าสิบนะครับบรรดาพี่น้องทุกท่าน
ไปนะบ๊ายบายยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวาน
วันนี้จะมีการเจริญพุทธมนต์เย็น